สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินข้าวกับน้ำพริกผักต้มนะคะ มีผักต้มผักสด แล้วก็น้ำพริกแม่ส่งมาให้นะคะ นี่เลย <coughs> อร่อยมาก น้ำพริกอะไรก็ไม่รู้ เขาใส่มะม่วง ใส่มะขาม ใส่หลายอย่างค่ะทุกคน หอมมาก พริกคั่วมาแบบหอมๆเลยอะ แล้วก็ไข่ต้มแบบมิ้นต้มได้แบบน่าเกลียดมาก <laughs> ใช้ไฟแรงเกินจนไข่มันทะลักอะค่ะ แล้วก็อันนี้ปลาทอดของเด็กที่เหลือนะคะ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆค่ะ นี่เลย น้ำพริกจากแม่ค่ะ นี่เลย หอมมาก ใครไม่อยากแสบร้อนมือนะคะ ใช้ถุงมือ ใช้ถุงมือค่ะ แต่ว่าพอเวลากินก็ใช้มือเปล่านะ ตั้งแต่มีคลิปไอ้ที่มิ้นใช้ถุงมือดำอะ หลังจากคลิปที่มีดราม่าแบบมีคนไม่โอเคอะไรเงี้ย มิ้นก็ปรับปรุงให้นะ ก็คือแต่คลิปไหนที่มิ้นทำไปแล้ว มิ้นก็ต้องลงนะคะ อันนี้ก็คือมิ้นขอชี้แจงไว้ก่อน เพราะบางคนก็จะแบบบอกว่า เอ้า ทำไมยังลงอีกอะไรเงี้ย คือมันเป็นคลิปที่ไม่สามารถไปแก้ไขอนาคตได้อะ <laughs> ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ แต่มันต้องลงไง ไม่งั้นมิ้นก็ไม่มีคลิปลงอะทุกคน นี่เลย น้ำพริกจากแม่นี่คืออร่อยที่สุดในโลกแล้วค่ะทุกคน ล้างมือ แดงมาก นัวมาก กินกับผักหนามค่ะ นัวๆ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวมะม่วงค่ะ ปลาทอดเหลือครึ่งตัวของเด็ก ไข่ เนี่ย ไข่ต้มใช้ไฟแรงเกินมันก็จะแตกนะคะ เจ๊ลองมาชิมน้ำพริกไหม เนี่ย แดงๆ
อร่อย
ใช่ นัวมาก
จริง อร่อยอ่ะ
แต่เผ็ดอะ
ใช่
เผ็ดมาก ไม่ใช่เผ็ดธรรมดา เผ็ดมากๆ
ขออีกครับ
กินกับผักหรือว่าไข่ดี
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก อร่อยจริง บางคนบอกว่าทำไมไม่ให้ลูกนั่งลูกไม่ได้นั่งนะคะ ลูกกินแค่คำสองคำมาแจมเฉยๆเลยค่ะ เขาไม่ชอบนั่งด้วยเขาบอกอึดอัด อร่อยมากไม่มีน้ำพริกอย่างเดียวแล้วก็ผักก็พอ
หนูเหมือนเคยกินน้ำพริกรสชาตินี้มาก่อนเลย
มันมีก็ทำบ่อย ปลาทอด อร่อย ตั้งแต่ต้มไข่มานี่ วันนี้ต้มไข่ได้กิเลสที่สุดเพราะว่ารีบค่ะ <laughs> ใช้ไฟแรงไข่แตกหมดเลย ไม่รู้จะรีบไปไหน จะรีบไปตลาด แล้วกลับมาก็ต้องไปส่งเด็กๆเรียนพิเศษ แต่ละวันในชีวิตแบบโอ้โห ผักหนาม ผักหนามแถวนี้ก็คือจะผอมๆนิดนึง ช่องนี้นะคะ เน้นกินแบบบ้านๆใครอยากดูกินแบบอย่างอื่นที่แบบไม่ใช่ผัก ผักน้ำพริกนะคะแนะนำที่ช่องกินตามใจมิ้นในเพจนะคะ หรือว่าใน TikTok ก็ได้ค่ะถ้าเกิดใครไม่มีเพจ มิ้นลงแยกไว้ค่ะ คลิปที่มินไปญี่ปุ่นก็จะลงไว้ในช่องนู้นนะคือลงคลิปเหมือนตัวเองไม่ได้กลับมา อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ลืมกินซุป กินกับผักต้มคือแบบแซ่บมาก เผ็ดๆนี่คือแก้เผ็ดได้ดีค่ะ
ว่าจะหมดแล้ว เขาไม่มีแค่
ทุกคนเห็นมิ้นกินแบบนี้ไม่ต้องกลัวมิ้นขาดโปรตีนนะคะ มิ้นกินโปรตีนอยู่ค่ะ แล้วมิ้นกินโปรตีนถึงทุกวันนะคะ กินอาหารเสริมเป็นโปรตีน บางคนนี่เป็นห่วงมิ้นหรือประชดมิ้นไม่รู้ เขาบอกระวังขาดสารอาหารตายนะคะ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ